สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆ เช่นเคย นั่นคือรถ Mitsu Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที นะฮะ ขับ สอง Elite Edition ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่โฉมใหม่นะ แล้วก็ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ต่อกิโล กระจกมองข้างของเขาเนี่ยปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติได้นะ แล้วก็ตัวไฟหน้ารมดำโปรเจคเตอร์เป็นแบบ B B Beam นะคะ มาพร้อมกับเสาอากาศดำแบบ shark fin นะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด หก จุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ซ้ายและขวานะคะ ตัวล้ออลลอยของเขาเนี่ยเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ รมดำสไตล์ Elite Edition เลยค่ะ รองรับ Smart Keyless นะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจได้ทั้งหมด สอง ดอกค่ะ สีภายนอกของเขาเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ ถ้าใครได้สีนี้ไปมันต้องเพิ่ม สองหมื่น นะ ถ้าซื้อป้ายแดง มาพร้อมกับตัว shark fin นะคะ และโลโก้ Pajero Elite Edition นะ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ ลักษณะการดีไซน์ของตัว Elite Edition นะคะก็จะมีอ่าเป็นคำ keyword ของเขานั่นก็คือ The Art of Style and Refinement นะคะ ก็จะมีการตกแต่งแบบหรูหราสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตกแต่งความโครเมียมดำสีขาวนะคะ ดูดุดันหรูหรานะคะ เหมาะกับเป็นรถผู้บริหารค่ะสำหรับใครนะที่เป็นแฟนคลับ Mitsu Pajero นะ บอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เบาะคู่หน้าของเขาได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นระบบ Safety Sense มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการถลายลื่นนะคะ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว P นะคะ เวลาเราขับไปข้างหน้าหรือถอยหลังอะไรเงี้ย มันก็จะมีเซ็นเซอร์เป็นคลื่นโซน่ามาให้นะตัวนี้ แล้วก็จะมีอ่าป้องกันการชนนะคะ กระจกก็เป็นแบบปรับไฟฟ้า ในส่วนของพวงมาลัยนะ พวงมาลัยก็จะมีเป็นตัวของอ่า Cruise Control ควบคุมความเร็ว แล้วก็ตัว Airbag ของเขามีให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะฮะ ชอบมากๆเลยในเรื่องของเอ่อ Entertain นะเขาก็ให้มาครบนะฮะ ไม่ได้กักเลย มีมีเปิดปุ่มลดเสียงนะฮะ อันนี้ก็รองรับพวกแบบว่า Apple CarPlay Android ด้วยนะทุกคน ตัวนี้ก็คล้ายๆ Fortuner ก็คือมี Passenger Airbag นะฮะ แล้วก็ตัว Air เป็นแบบดิจิตอลค่ะ ใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยได้เป็นของ Mitsu Pajero นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นระบบนำทางให้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นขับสองก็ตาม ระยะการใช้งานนะฮะ ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะสำหรับในการดีไซน์นะ หนูว่า อ่า Pajero เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเนี่ยการดีไซน์ของเขาเป็นแบบ piano black นะ สีน้ำตาลดำและที่สำคัญเนี่ยเขาก็รองรับ Apple CarPlay นะ จอ แอล ซี ดี ของเขาขนาด แปด นิ้วให้แบบไม่มีกักนะ รองรับระบบของ M Connect ด้วยนะ ใช้งานเอช
ก็ได้เป็นง่ายมากๆ
ดี เอ็มไอ ยู เอส บี นะ วางหลายตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าด้านหน้าคนขับนะคะ หรือว่าห้องโถงข้างหลังก็มีให้เหมือนกัน
แต่ว่ามิตซูเนี่ยเขาค่อนข้างที่เก็บรายละเอียดดีนะคะเขาก็จะมีเป็นระบบอ่าฟอกอากาศแบบ nano e มาให้นะคะ
เขาก็จะให้เป็นตัวจอกลางนะ อันนี้ widescreen ที่หนูได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะ สภาพประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะฮะ สีน้ำตาล ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีเป็นระบบ ISOFIX นะฮะสำหรับการล็อกเด็กนะฮะ ถ้าใครมีลูกเล็กๆเนี่ยหนูว่าเหมาะสมเลยถ้าใช้ตัว Pajero ในส่วนของเบาะนะฮะ ได้เป็นแปดทิศนะ เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงนะฮะเดี๋ยวลองดูว่า อันนี้ก็คือยื่นไปข้างหน้านะ อย่างนี้ แล้วก็เอาลงไปข้างหลังนะ อย่างนี้ แล้วก็มีการปรับเบาะนะฮะ ขึ้นลงได้ ถือว่าคุ้มนะคะ ในรถราคาไม่เกินล้านนะฮะ ให้เป็นตัว ชาร์จไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ smart charge แบบเร็วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น power outlet ให้ใช้งาน คือมันจำเป็นนะ รถสำหรับรถ เอส ยู วี ครอบครัว มันต้องมีนะ เวลาเดินทางไกลๆเงี้ย โทรศัพท์แบตหมดอ่ะ มันจะได้ชาร์จได้นะ ไม่ต้องแบบติด power bank ไปตลอด ฝาท้ายมือจับนะคะ เป็นแบบเปิดมือ manual นะ อ่า แต่โช้คสปงสปริงอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในสภาพเดิมๆนะทุกคน เม็ดอาร์คซอกซอกเดิมๆนะคะ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยยังคมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะฮะ นี่ดูได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอะไหล่กันดีกว่านะคะ ว่าเขาให้อะไรบ้าง เดี๋ยวขอยุบเจ้านี่ลงไปก่อน อ่า อะไหล่ยังอยู่ครบนะ แล้วก็ตัวยางก็อยู่ใต้ท้องรถครับทุกคน เดี๋ยว insert ภาพให้นะ ในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังสุดนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวอ่าปลั๊กเสียบนะคะ มาต่อพ่วงได้ แล้วก็จะมีเป็นที่รองแก้วให้สองที่นะ จะมีแค่เฉพาะฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายไม่มี เขาเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สามารถผ่อนนานได้แปดสี่งวดนะคะ ใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบ รู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนนานแปดสิบสี่งวดไปเลยนะคะ ใครเครดิตดีนะ หรือมีเครดิตปกติเนี่ยสามารถจัดฟรีดาวน์รวมค่าใช้จ่ายภายในยอดได้เลย ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้นะฮะ ถ้าใครสนใจนะ คันนี้โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ นะคะ หรือจะ walk in เข้ามาที่ เบสท์คาร์ ออโต้ นะคะ ย้ำว่าสาขาเสรีไทยนะ เพราะว่ารถจอดอยู่ที่นี่นะคะ จะมีเป็นรถ เอส ยู วี อยู่เยอะมากนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยววันอื่นเนี่ยจะมีรถสวยๆเป็น เอส ยู วี อีกนะฮะ